สวัสดีครับมื้อนี้จะพาเมืองอ้อยสิงคโปร์ ครับอ้อยสุพรรณบุรี50นะครับ นี่ก็ได้แล้วครับ6 เดือนกว่าจะเข้า7 เดือนแล้ว ตอนนี้มันก็เริ่มบางแล้วล่ะครับตัดส่งลูกค้าไปเรื่อยๆ อ้อยสิงคโปร์ 2-3 มื้อขึ้นหลังมาเนึงนี่ครับฝนตกแห้งลมแห้งครับอ้อยล่ม ต้องได้หา เชือกหาฟางมามัดไว้ ครับตอนแรกผมเกิดคิดว่าสิงคโปร์มันจะแตกก่อบ่ดีครับ พอตัด ขายท่อนพันธุ์ไปแล้วก็มันก็แตกขึ้นมาโอ้ หลายครับ ถือว่าสมบูรณ์ดี ลมอีกละอุกบ้าน ขึ้นก็ลมแห้ง ท่านใครสนใจท่อนพันธุ์สิงคโปร์หรือสุพรรณบุรีก็ทักมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะ พิมพ์เบอร์โทรอดีไลน์ไว้ใต้คลิปครับ กดสามเหลี่ยมน้อยๆมึงครับ อยู่ ข้างล่างคลิป มื้อนี้ก็ได้มาตัดพันธุ์ให้ลูกค้าอีกแล้วครับมื้อนี้ก็ได้สิงคโปร์ ครับ ลำอ้อยก็ถือว่า ลำใหญ่ครับสมบูรณ์ ครับ ตาไว้ เด้อครับอ้อยสิงคโปร์ครับ มันจะเป็นร่อง จากนี่ ถ้าบ่มีร่องครับ บ่แม่นสิงคโปร์ครับ ลำใหญ่ครับ ล่มเบิดไม่ใช่ก็ได้ อีก นะครับอีก 3-4 มื้อผมกำลังสั่งเครื่อง รีดน้ำมามึงเป็นเครื่องส่งระบบ ทั้งไฟฟ้าทั้งแบตเตอรี่เดี๋ยวดีบ่ดีผมจะ ลงคลิปให้มึงครับเดี๋ยวค่อยสิบอกต่อกัน ย่างยากแน่น้อยจะฟัง การแจกกอของเขา ก็ถือว่าหลายครับ ช่วงนี้ลูกค้ามาตัดเอากอเดี๋ยวยกกอยกกอ ความจริงผมอยากให้ตัดแบบ เหลือล่ำไว้ถ้าเลี้ยงลูกจักหน่อยครับแต่ว่าเพิ่น ตัดยกกอเลย ครับอ้อยสุพรรณบุรี50ยังว่าได้สร้างกาบอยู่ ของ ครับส่วนนี้ครับสุพรรณบุรี50อีกล็อกหนึ่ง ตัวอ้อยสองขอตาแล้วครับปลูกสองขอตา ว่าผมจะบ่ค่อยใส่หลาย